โโอยโอยอย,อยฉะนั้นสรุปก็คือเธอจะบอกว่าคือแบบว่าเธอพยายามจะบอกว่าสรุปคือเธอรู้รู้สึกรู้สึกแบบอืมฉันชอบนาย เธอพูดออกมาได้ไง,ง่ายๆเลยเหรอใครบอกง่ายะตอนนี้จะฉันเต้นจะมาจุกที่คอหอยแล้วเนี่ยนี่คิมยูรีเราสองคนรู้จักกันมา17ปีแล้วนะเธอกับฉันฮันเซยอนโดจินกีเราสี่คนเป็นเพื่อนกันมา17ปีเธอไม่แคร์พวกนั้นเลยหรือไงอะพวกนั้นทําไมพวกมันยังแต่งงานมีลูกมีเต้ากันได้เลยทำไมาเราจะทําบ้างไม่ได้อะแล้วมิตรภาพเราล่ะ เธอไม่กลัวจะเสียเพื่อนอย่างฉันไปเหรอไม่กังวลบ้างหรือไงฉันไม่ยอมเสียนายไปหรอกถ้านายปฏิเสธฉันฉันคงซึมก็จริงแต่ก็จะยอมแพ้เรื่องนั้นเธอทำได้สินะถึงบุ่มบามรุกฉันแบบนี้ได้ฉันชอบนาย จะคิดกี่ครั้งฉันก็ยังชอบนายอยู่ดีอะแล้วจะบอกความในใจกับนายจะชอบไม่ชอบก็เก็บไปคิดดูฉันนึกว่านายจะตอบแบบนั้นไม่นึกว่าต้องมาโดนว่าแบบเนี้ยระหว่างเราไม่มีอะไรต้องคิดอีกหมายความว่าฉันไม่ได้ชอบเธอนายไม่คิดว่าตอบเร็วไปหน่อยเหรอตอนที่พวกเราจุบตอนเราจุบก,กันไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ ไม่รู้สึกอะไรบ้างอย่างนั้นหลหรอนี่คิมยูรีจูบนั้นสำหรับฉันมันมันผิดกฎหมายมันไม่แฟร์เลย อันยองอาเซซีรีภาคไทยมาไวสุดที่วิลกดเลยและอย่าลืมกดไลค์กด s u บสไ r ร b ์กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ